สิบตัว ตัวในมิเตอร์
สวัสดีครับก็มาอยู่กับชายบ้านนานะครับ พอดีน้องนนท์เขาอยากได้ปิกอัพนะครับเขาก็เลยแวะมาดูนะครับ
ชอบแบบนี้ป่ะ
นี่เนี่ยเอาไอ้แต่งแต่งเนี่ยน้องนนท์เนี่ย
ไหนครับ
เนี่ยเนี่ยแต่งคันเนี้ย
โอ้
เออเนี่ย อาเซตินพาดูหน่อยตินพาชมหน่อย
นนท์บอกชอบคันนี้ครับ
อืม
นี่แหละอะไรเบิร์ด
อาร์ อีเหมือนกัน
อา อีเหมือนกัน แต่ว่าคนละทรงเนาะ
คนละออฟ
นี่อะไร
น้องนนท์ถูกใจไหมคันเนี้ย
ออกห้า
อืม
ห้าครึ่งแล้วมั้งอ่ะ
หลังสามเหรอ เออเหมือนกันเลย ออกสามนิ้วหน้าออกห้านิ้ว
ออกคือ
ชอบแบบนี้ป่ะรอด
นะตรงนี้แหละ
นะ
ตรงนี้แหละ
ถูกใจไหม ไม่ชอบคันสูงนะชอบคันต่ำๆนะ
เราเป็นเยอะครับ
ถ้าถ้าชอบรุ่นนี้มันต้องใส่ใบมีดหน้าด้วย
ไว้กรีดดินก่อน
นี่ยางบางกว่ารถอาบอก
บางกว่าเลย
ใช่ไหม
บางกว่า
ถูกใจวัยรุ่นเลยคันนี้
ลงมาไป
ใจเลยก่อนนะ นี่อันนี้ อันนี้ขายเท่าไหร่
อะไรขายอะไร
ฮะ
ไม่เปิดฝากระโปรงให้ดูหน่อยวะ
ได้เลย โอ้นี่ไม่เคยเปิดให้ใครดูแล้วเลยเจ้าได้เลย
เอ้ยทำไมทำไมน้องนนท์ดวงดีแท้ เออ เนี่ยมีล็อกอีกด้วย เออ
ทำไมต้องล็อกแบบนี้
ก็ทำแบบนี้แหละกันมันวิ่งรถซิ่งเนาะ
ใช่กันเพราะนี่มันเบาเป็นไอ้พลาสติก
มันเป็นพลาสติกอ๋อไม่ใช่
ใช่เหล็ก
โอ้
โล่งมากเลย
โอ้น้องนนท์ถูกใจเลย
พัดลมไฟฟ้าด้วย
อืม โอ้โหรถแต่งครับ
ตายรถซิ่ง
นี่โบเปลี่ยนใหม่ป่ะ
ใช่อ่ะ
ของอะไร
ครับ
ของอะไร
บาซีซีเลย
สามพัน
สามพัน
สี่ไอ้สี่สิบสองครับตัวนี้
โอ้ โอ้สามพัน
มันมันยังไงมันแรงกว่าเดิมเยอะเลย เย็น
เป็นไงถูกใจไหมถูกใจไหม
ถูกใจครับ
ถูกใจเลยใช่ไหม
มันจะรอๆมาก
แล้วคาดอะไรใช่คาดอะไร
คาดเป็นของ บี อาร์ ซี อ่ะ
เด็ก
ต้องแดง
ถ้าไม่เปลี่ยนคาดมันมันลื่นใช่ไหม
ลื่น
ใช่ไหม เพราะจะรถผมมันลื่นเร็วเลย แล้วแล้วมันทำให้แข็งไหม การลองเรา
ถามมันแข็งไหม สำหรับการแต่งมันก็ดูกับของเดิมมันก็ดูแข็งแหละพี่แต่ถามว่ามันจะแข็งจนเหยียบไม่ได้เลยมันก็ไม่ใช่ มันก็กำลังขับสบายเลย
อ่าโล่งเลย ไม่มีพัดลมเลยใช้พัดลมไฟฟ้า
ทำพัดลมบอก ใส่พัดลมไฟฟ้า
เอเย็นกว่าเดิมไหมพี่ตินใส่ให้พัดลมไฟฟ้าเอเย็นกว่าเดิม
ลอง
แอร์เย็นกว่าเดิมเยอะเลยเพราะมันดูดดูดช่วยเลยใช่ไหม
เยอะเลย ใช่ใช่
อืม หมดเท่าไหร่เนี่ย
ถูกถูกไหมครับสามสี่พัน ใช่ครับเราติดตั้งเขาจะเดินไฟเดินรีเลย์รีเลย์ให้เราด้วยเลย
ตรงรุ่นเลย
อ๋อ
อันนี้เก็บสายไฟพี่
ไม่ได้เก็บเลยนี่ของเดิมอยู่นะ
บอก
ใช่
ว่ามันโล่งเนี่ย
แต่จะก้าวเครื่องมันเล็ก
เหลือแต่เอาแบตออก
ใช่เหลือแต่เอาแบตไปไว้หลังนี่แหละ
ใช่ไหม อ่าแบตไปไว้หลังโล่งเลย
ครับถ้าแบตออกในโล่งหมดเลยแบตกล่องฟิวเลย
เออ เก็บแบตออก
รีแมปอย่างเดียวนะ
คันนี้ครับนี่แบบอย่างเดียว ตอนแรกจะใส่กล่องแหละพอแต่มาเขาแนะนำให้เอากล่องออก
ถ้าถ้า ถ้าเราขับเราเรา เราขับตากฝนได้ไหม
ได้ครับ
ก็ มันไม่ดูดน้ำเข้าไปเหรอ
ไม่โดนไหนอยู่แล้วจริงจริงจริงๆผมก็เข้าใจว่าจะโดนน้ำแหละแต่จริงแต่พอเขาเขาบอกมามันไม่โดนเพราะว่ามันซ่อนอยู่ตรงเนี้ย มันหลบมุมอยู่เนี่ยจริงมันหลบอยู่ทางนี้
เอาเวลาเราวิ่ง
นี่ครับ
น้ำมันไม่
น้องนนท์ถูกใจเจ้าดีแม็กคันนี้เลยนะครับ
ซัดเข้าไป ไม่โดน
ครับ
สี่ประตูนะครับ อยู่ที่ร้านสก้าวเจริญยนต์นะครับ
โลก โปรเจกต์ต่อไปก็จะย้ายแบตแหละ
แล้วเนี่ยแล้ว
ย้ายแบตแล้วก็เดินเดินท่ออินเตอร์ไปนี่ใหม่
เรื่องไปไหน
ให้มันหลบอยู่ข้างล่างใช่ไหม
เดินเดิน ใช่ให้มันอยู่ให้มันอยู่ตรงล่างไง
อ๋อ
ให้มันอยู่ตรงเนี้ย
ได้สวยเนาะ
ครับมันถึงจะได้สวยตรงนี้มันเดินลงแค่ใช่ อันนี้มัน
ตอนนี้ก็เซตตินกำลังถามรายละเอียดอยู่นะครับว่าเครื่องมันโล่ง
เจอใหญ่แล้วเนาะ
เรานี่อินเตอร์ด้วย
นะครับ
เจอใหญ่แล้ว
ปกติมันจะแบบ เต็มนะครับ แต่นี่มันโล่งเลยครับ
เท่าไหร่แค่เนี้ย
เฉพาะอินเตอร์ก็มืออิดครับผม
โอเค
เฉพาะอินเตอร์กับพวกไหนเข้าเทนนู่น
อ๋อ
ครับขึ้นต้นมืออิด
ตัวนี้ด้วย
ดูสิครับ
ใช่
ตัวนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ด้วย
ใช่ครับ
รวมกรองด้วย
ใช่ครับรอง
อันนี้หน้าเผาเหรอพี่
หน้าเรา
โอ้อยากฟังเสียงเลยฟังเสียงได้ไหม
ได้เหรอ
เอาน้องนนท์อยากฟังเสียงอีก
มัน
เอาคอยดูกัน
เขาเขา จะเอารถดำมาแลกเอาไหม
เอาเอาเลยเอาเลย
<laughs> เอาเลยเนาะรถดำขายง่ายเนาะ
โอ้เป็นเซน
<laughs> เออ <coughs>
โอ้ฟังเสียงนะครับ
เอาน้องนนท์สนใจมากเลย
โอ้พัดลมไฟฟ้า เสียงเท้าอ่ะ หน้าเผา ดังไหมพี่ขับไป
นะถ้าใกล้ๆขับมันดังอยู่แต่มันมันชินแล้วมันเลย
พัดลมไฟฟ้า
ไม่ไม่ดูหน่อยอ่ะ
ตัดไหม ตัดตัด ตัด รอบห้าพันโอ้
ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม
ห้าพัน